สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมดิโอจากบอร์ดเกมไนท์ฮะ และ Best of the Month ประจำเดือนนี้ครับ เรายกให้เกมนี้เลยกับ Monopoly Deal Card Game Monopoly Deal นะครับผมก็เป็นหนึ่งในเกมจากแฟรนไชส์ยอดฮิตยอดนิยมอมตะตลอดกาลอย่าง Monopoly นะฮะ ถ้าเรียกเป็นชื่ออังกฤษอาจจะงงเรียกเป็นชื่อไทยเกมเศรษฐีนั่นแหละครับผมที่เคยเล่นกันตั้งแต่เด็กแต่อ้อนแต่ออกของเมืองนอกเนี่ยเขามี Monopoly แบบหลากหลายรูปแบบมาก มีทั้งแบบกระดานดั้งเดิม มีเป็นการ์ดเกม Monopoly Deal แบบนี้นะฮะหรือว่าที่ไป collab กับแบรนด์ต่างๆนะครับผมอสังหาริมทรัพย์ในเกมนี้กลายเป็นชื่อแบรนด์หรือเป็นชื่อนู่นนี่มากมายนะฮะและที่เมืองนอก Monopoly เนี่ยวิวัฒนาการเยอะแยะมาก มีตั้งแต่แบบที่แบงค์เป็นกระดาษ รวมไปถึงเวอร์ชั่นที่มี credit card อยู่ในเกมด้วย ไม่ต้องมานั่งแลกแบงค์ให้เสียเวลา เอาการ์ดเสียบปุ๊บกดปิ๊บปิ๊บเรียบร้อยเงินอยู่ในการ์ดโอ้ยมีอีกเพียบนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เอามาฝากกัน ถามว่าทำไมต้องเป็น Best of the Month ประจำเดือนของบอร์ดเกมไนท์ของทีวีมั้งเราเล่าให้ฟังง่ายๆครับตั้งแต่พี่มิ้วได้เกม Monopoly Deal มาเนี่ยนะฮะชาวคณะบอร์ดเกมไนท์เราเล่นแต่เกมนี้แหละฮะสลับกับคาทานวนกันอยู่2เกมมาถึงกี่ทีเล่นอยู่2เกมเกมอื่นโยนทิ้งไปเลยคาอยู่บนชั้นอย่างนั้นเองด้วยความสนุกสนานเฮฮาแกล้งกันขัดขาปั่นกันได้นู่นนี่นะฮะถูกจริตชาวบอร์ดเกมไนท์เหลือเกินก็เลยทำให้เล่นเกมนี้กันแบบยาวๆติดต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์เลยฮะอธิบายเกมคร่าวๆแล้วกันนะฮะใครที่รู้จัก Monopoly หรือเกมเศรษฐีอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าก็จะเป็นการแบบทอยเต๋าเดินไปซื้อที่ดินสร้างบ้านอะไรนู่นนี่เก็บให้ได้มูลค่ามากที่สุดกลายเป็นคนสุดท้ายที่ร่ำรวยที่สุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่สำหรับ Monopoly Deal นะครับผมหลักการคล้ายๆกันพยายามทำตัวเองให้รวยนะฮะแล้วเก็บพื้นที่ให้ครบทั้งเซตอย่างการเก็บพื้นที่ครบทั้งเซตเราจะเรียกเขาว่าการทำ Monopoly ได้เกมนี้ถ้าคุณทำ Monopoly ได้ครบ3เซต3สีแบบนี้คุณกลายเป็นผู้ชนะไปเลยง่ายครับสนุกด้วยแล้วก็นี่หน้ากล่องเขาบอกว่าจบภายใน15นาทีนี่เกมเล่นเข้าใจง่ายสบายๆแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วคุณจะเล่นไม่เคยจบภายใน15นาทีก็ตามนะฮะแต่บอกเลยขอให้ได้ลองครับและเหตุผลทั้งหมดนี้ครับก็เลยทำให้ Monopoly Deal Card Game กลายเป็น Best of the Month ของ Board Game Night นั่นเองครับ